OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผม ปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะ มีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะ คลิปนี้มาเทียบค่าพลัง Jonathan David นะครับผม เดวิดเนี่ย เอาจริงนะ คือมันมาบ่อยนะ มันมาบ่อยนะ ทั้งตัวฟรี ทั้ง Fan Choice คือมาบ่อยนะ Jonathan David อะนะโอเค ตัวล่าสุดจะเป็นตัว feature เขียว เวอร์ชันนี้ มี booster นะครับผม มี booster มี booster นะสำหรับ Jonathan David นะโอเค เปิดหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย goal poacher ถ้าเทียบกับตัว ตัวนี้ตัว feature ที่ที่มา อืม season อะ Player of the Season นะครับผม ตัวนี้ก็ร้อยเหรอ boost ขึ้นห้าเลยเหรอ ไม่ดิเก้าเก้านะครับผม โอเค เก้าเก้า กับหนึ่งร้อย ตัวร้อยเนี่ย หาช่องจ่ายบอล จบสกอร์ดีกว่า ลูกโหม่งดีกว่านะส่วนตัวเก้าเก้าเนี่ย ได้ครองบอล ได้ครองบอลที่ดีกว่า แต่ก็หลักๆ ต้องให้ตัวร้อยว่ะ แถวบน ข้างล่างล่ะ ข้างล่างเนี่ย ตัวเก่ากินนะครับผม speed นะลบสี่ balance ลบสองแข็งแกร่งลบสามนะฮะอืมอืมนะฮะแต่หลักๆก็ต้องให้พวกจบสกอร์ไว้ก่อน ต้องให้จบสกอร์ไว้ก่อนนะสำหรับกองหน้านะ จบสกอร์หาช่องเงี้ยบวกสามถือว่าบวกเยอะ บวกเยอะมาก ถ้าไม่ติด boost ล่ะเก้าแปดชิบหายแล้วโอ้โหโอ้โห ถ้าไม่ติด boost เทียบตัวเก้าเก้าไม่ติดเลยนะ ถ้าไม่ติด boost นะ เทียบเก้าเก้าไม่ติด แต่ถ้าติด boost เมื่อไหร่ปุ๊บ โอ้โห บวกทีละสาม แล้วแม่งบวกเยอะจัด มันบวกตรงจุดอะไรง่ายนะฮะ มันบวกตรงจุดมากอะดูดิ นะโอ้ถ้าไม่ติด boost นี่คือสู้ตัวเก่าไม่ได้เลยนะ ติด boost ปุ๊บขึ้นมาร้อยโอ้โห ดีกว่าอย่างแบบ แบบห่างเลยอะโอ้ boost booster เนี่ยสำคัญใช่ไหมนะ ตัวนี้เก้าเก้าเหมือนกัน แต่ไม่ เอ้ย มี boost ด้วยเหรอ เดวิดเวอร์ชันนี้ แต่ก็อยู่ที่เก้าเก้านะ แต่ก็ได้ครองบอลนะตัวเก่า ได้ครองบอลได้จ่ายบอลหลักๆในได้ได้ในส่วนที่มัน มันไม่ได้จำเป็นมาก แต่ก็ก็ได้อะได้ได้ดีอยู่ นะส่วนตัวล่าสุดก็แน่นอนนะครับผมได้เกมรุก ได้จบสกอร์ได้ลูกโหม่งซึ่งเน้นๆเลยอ่ะและครองบอลมันก็ไม่ได้แย่นะคือมันไม่ได้ห่างกันเยอะง่ายๆมันไม่ได้ห่างกันเยอะห่างแค่หนึ่งห่างแค่สองนะฮะห่างแค่หนึ่งห่างแค่สองแต่แต่จบสกอร์ห่างสี่นะ จบสกอร์บวกสี่นะตัวล่าสุดอ่ะ นะฮะโอ้โหแถวข้างล่างเหมือนตัวเมื่อกี้เลย พลักกันยิงนะครับผมได้ตัวล่าสุด speed ได้ตัวเก่าว่ะ ตัวเก่า speed ดีว่ะแข็งแกร่งได้ตัวล่าสุดกระโดด stamina ได้ตัว ได้ตัวได้ตัวเก้าเก้าแต่จริงอยากเชียร์เก้าเก้าว่ะเก้าเก้าน่าเล่นอยู่นะ เก้าเก้าไม่แย่นะ ตัวเก้าเก้าไม่แย่นะ มันค่อนข้างที่จะ ถึงมันจะไม่คมเท่าตัวล่าสุดก็เถอะแต่มันค่อนข้างที่จะครบเครื่องที่แบบน่าเล่นอ่ะมีหาช่องที่โอเคอยู่ดีจบสกอร์อาจจะไม่ได้คมมากแต่ก็ได้อะนะครับผมนะได้แล้วมันไม่ได้ speed อะได้ความเร็วที่ผมว่ามันมันก็น่าจะเล่นง่ายนะ น่าจะเล่นง่ายนะแต่ก็ให้ตัวร้อยดีกว่านะครับผมโอเค แต่ตัวเก้าเก้าน่าเล่นถ้าใครมีนะ เก้าห้า เก้าห้าเวอร์ชันนี้เหรอ เก้าห้า เก้าห้าได้ครองบอลที่ดีมากแต่จบสกอร์กับหาช่องลบสิบ โอ้โหลบเยอะโอ้โหสู้ร้อยไม่ได้ นะเก้าสามสู้ไม่ได้เฟนช้อยเก้าเก้าอันนี้สูสี สูสีไหม เก้าเก้า สูสีไหม อืม ได้ความเร็วนะฮะได้ความเร็วได้ balance ได้ความเร็วได้ balance ก็ถือว่าน่าเล่นเหมือนกันนะได้ความเร็วได้ balance นะส่วนตัว ส่วนตัวล่าสุดก็แน่นอนจบสกอร์นะครับผมให้ตัวร้อยดีกว่า นะตัวที่อยู่ในแพ็คแพ็ค epic ปะ นะฮะ ไอตัวพวกเนี้ยน่าโดนนะ เก้าเก้านะครับผมข้างบนเนี่ย ตัวร้อยดีกว่าข้างล่างเหมือนตัวเมื่อกี้เลยป่ะ feel คล้ายๆกันนะแต่ตัวล่าสุดเนี่ยที่สังเกตมาก็คือ เพิ่มหาช่องเพิ่มจบสกอร์แต่ความเร็วอาจจะลดลงไปนิดนึงนะครับผม โอเค โอเค นะความเร็วลดแต่จบสกอร์คมขึ้นก็โอเคนะ ก็โอเคนะนะฮะโอเคเก้าเก้าตัวที่เป็นเก้าเก้าเนี่ยถือว่าน่าเล่นทุกตัวเลยว่ะ น่าเล่นทุกตัวเลยนะตัวฟรีตัวนี้ตัวนี้นานเหมือนกันนะ ตัวนี้เก่าเหมือนกันนะตัวเนี้ยปีนึงแล้วมั้งปีกว่าแล้วมั้งนะตัวฟรีโอ้ตัวฟรีได้ความเร็วนะครับผมความเร็วดีกว่า นะฮะแต่ก็จบที่จบสกอร์ลบแปดไปดิ โอเคนะครับผมสำหรับ Jonathan David นะตัวเก้าเก้าเนี่ยน่าเล่นหมดเลยนะตัวเก้าเก้ามีมา สามสี่ เวอร์ชันน่าเล่นหมดเลยนะฮะแต่จบสกอร์สู้ตัวล่าสุดไม่ได้แต่ความเร็วดีกว่านะความเร็วดีกว่าแต่จบสกอร์กับหาช่องเนี่ยสู้ตัวล่าสุดไม่ได้นะตัวล่าสุดก็มีทีเด็ดนะครับผมนะ ตัวล่าสุดก็มีทีเด็ดก็คือจบสกอร์นะฮะแล้วก็ หาช่องนะครับผมถือว่า ก็ยังมีทีเด็ดแล้วก็เป็นตัวที่ overall เยอะสุดไหมน่าจะใช่หนึ่งร้อยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's